AI สวัสดี โอ้ย คุณดาว สวัสดีค่ะ คุณดาว ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณดาวมาเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือน เป็นจั่งใด เฮ็ดอันนั้นไป เฮ็ดคนละอัน เฮ็ดเอาเงินหมื่นเงินนั่นนำเพิ่นไปน้อเนาะ อันรีดผ้ายามนี้บ่เฮ็ดหยังดอก รีดแต่ผ้า อันข้อยขึ้นอันนี้มีอันนั้นบ่ มีอันพระโคบ่ มีพระโคอยู่ <laughs> รายงานตัวให้ข้อยฟังนะ <laughs> หน้าที่เขียนเลยว่าพระโคบ่นะ เอ้า อันกล้องข้อยคือบ่ไปบ่มาเนาะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาคอหักไปแล้ว อันนั้นแม่นเฮ็ดอันเงินหมื่นแหม เงินหมื่นของรัฐบาลแหม พากันเฮ็ดเอาไป ไปเฮ็ดเอาเด้อ ไว้แต่ซื้อของมาขายพี่น้อง ซื้อน้ำปลา ซื้ออันผงชูรสมาตุนไว้ ไปเข้านำโครงการเพิ่น ไปหาซื้อน้ำปลา ซื้อผงชูรสมาไว้ถ้ากิน ไปเข้ามาซื้อมาไว้หลายๆ โลด ไว้ถ้ากินเฮา มันค่อยบ่ได้อันนั้น ขอบคุณหลายๆ เด้อ 2 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง 2 ล้านดวงใจ โครงการนั่นนี่แหละ โครงการนั่นดิจิตอล ดิจิแตนของเขานี่แหละ นี่คือเที่ยงสักละ เอาอีหยังเนาะ คือแน่นติ๊กลิกจั่งซี้นะ สิหมุนอันใดขึ้นเนาะ หมุนอันใดลงเนาะ นี่เนาะ โอ้ หมุนลง หมุนขึ้นจั่งซี้ โอ้ ต้องหมุนตัวนี้ โอ้ย เฮ็ดแนวตั้ง เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็หลงสูตรพี่น้องเอ้ย อันบ่ใครได้ใช้อันนี้หลายก็หลงแล้วบัดนี้ ส่งได้เงินหลายบ่ ได้เงินหยังน้อบัดนี้เนาะ เงินหยังน้อหลายเนาะ ได้อันเงินหมื่นบ่ทันได้ อันเพียงแต่ไปลงทะเบียนซื่อๆ เขาให้ 10,000 บ่ทันได้อยู่ ลงทะเบียนหัวตั้งแต่เปิดมื้อวานนี่กับมื้อนี้ สองมื้อแล้ว ไปลงเอาเด้อ สองคนหมู่เจ้าก็ได้ 20,000 พุ้นน่ะ ไปลงเอาโลด สองคนก็ได้ 20,000 พุ้นพี่น้องเอ้ย ไปลงเอาโลด เขาให้ผู้ละคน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  เฮือนหนึ่งมี 10 คนก็ได้เป็นแสนพุ้นละ ของรัฐบาล เขาให้ก็ไปเอาโลด กระตุ้นเศรษฐกิจ เศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวา เออ นั่นล่ะ ไปลงเอาเงินอันรัฐบาลนั่นล่ะ มันเงินหยังดอก ไปลงเอา ถามเงินเดือนยูทูบบ่ทันได้อยู่ <laughs> วันที่ 21 เพิ่นก็สิได้เงินเดือนยูทูบ วันที่ 21 ก็สิได้ เดือนสิงหา เดือนสิงหาวันที่ 21 ถึงจะได้เงินยูทูบพี่น้อง โอ้ย น้ำร้อนลวก เฮ็ดไฮไลท์มัน บันทึกไฮไลท์มันก่อน นั่นล่ะคือลงชุมชนให้เบิ่งน่ะ ไปเบิ่งชุมชน โอ้ น้องเมย์บอกไปเบิ่งชุมชน บ่ทันไปเบิ่งชุมชนให้น้องเมย์ โอ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อน้องเมย์ ป้าเดือนสิไปเบิ่งให้ดอก ป้าเดือนลืมตัวบ่ได้ หัวแต่คิดออก เว้าเรื่องชุมชนก็ได้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณลุงผ่านไปเนาะ คุณลุงนี่เนาะ น้องผ่านแล้วน้องสิไปซอยดอกพี่น้อง น้องบ่ทันผ่าน แต่ว่าก็สิเที่ยวไปจอบเบิ่งเอา บ่มีเงินซื้อโทรศัพท์ บ่มีเงินซื้อโทรศัพท์สิไปดันให้ตลอดมื้อตลอดคืนเลยพี่น้อง ไปดันให้ อยากให้ผ่านซุคนซุคนนั่นล่ะ สิได้เงินยูทูบมาใช้ สิได้เงินยูทูบมาใช้ไปซื้อขนมมามันสิกินแซ่บ บ่คืออย่างป้าเดือนงวดก่อนว่า โอ้ย อยากผ่านเด้ อยากได้กินเงินพี่ยูเด้ อยากฮู้ว่าขนมพี่ยูแซ่บบ่น้อ อยากผ่านแฮงว่าซั่น ได้กินแล้วแซ่บอยู่ตั๊วล่ะพี่น้อง ส่ำถืกรางวัลที่ 1 เฮ็ดไปเรื่อยๆ คือน้ำซึมบ่อทรายน่ะ คันเกิดมื้อสันวันดีคลิปปังก็ได้คู่เดือนคู่เดือนคือเพิ่นนั่นน่ะ คือเพิ่นปังเพิ่นก็ได้คู่เดือนคู่เดือน คลิปเฮาบ่ปังเฮาก็โดนๆ ค่อยได้ปีละเทื่อสองเทื่อก็ยังดี มาปีละครั้งยังดี ขอบคุณ 2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง แต่ก่อนนี่